สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ รายงานการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ทำการเบิกจ่ายงบประมาณในไตรมาส 1 และ 2 ไปแล้ว คิดเป็นร้อยละ 99.99 รายงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 8-9 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครู สกร.ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมโครงการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร รายงานการจัดกิจกรรมภาคีเครือข่าย วันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางดาวรุ่งปารสิทธิ์ครูกศน.ตำบล และนางวนิดาเก่นอินครูกศน.ตำบล เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน กิจกรรมหลักที่ 2 สร้างผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ กิจกรรมรองที่ 2 อบรมผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนคร โดยมีนายวชิรายวดทองนายอำเภอเจริญศิลป์เป็นประธานในโครงการ ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ร่วมมอบปัจจัยผ้าป่าการศึกษา เพื่อสมทบทุนสร้างถนนคอนกรีตและปรับปรุงสนามเด็กเล่น เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถใช้ถนนได้อย่างสะดวก และให้นักเรียนได้เล่นอย่างปลอดภัย ณ โรงเรียนบ้านพลบกหนองผือ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ นางสุภาวรรณอัครราช ครูกศน.ตำบล และนางนงเยาว์ปูเงิน ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมการเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ตามรอยพระราชดำริ เรือพระราชทาน เวชภา ในพื้นที่อำเภอเจริญศิลป์ กำหนดในวันที่ 22 เดือนมกราคม พ.ศ. 2568 โดยมีนายวชรายวดทอง นายอำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านกุดนาขาม เชิดชูวิทยาสาร อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร บำเพ็ญกุศล อุทิศแด่ครูผู้วายชนม์ และทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ วัดศิริราชวัฒนา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร และเวลา 8:20 น.เข้าร่วมกิจกรรม พิธีบูชาบูรพาจารย์ และรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ และกิจกรรมส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ณ หอประชุมเกาะใหญ่หนองทุ่งมน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมกิจกรรมวันครูแห่งชาติครั้งที่ 69 พ.ศ. 2568 พร้อมทั้งเข้ารับเกียรติบัตรรางวัล บุคลากรดีเด่น เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ เพื่อให้ประกาศเกียรติคุณบุคลากรดีเด่น ให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงาน และคนทั่วไป โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ จันทรังสี รองผู้อำนวยการสพป.สกลนครเขต 2 ให้เกียรติมอบ ณ เกาะใหญ่หนองทุ่งมน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมกิจกรรมวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ 69 พ.ศ. 2568 พร้อมทั้งเข้ารับเกียรติบัตรรางวัล ครูดีศรีเจริญศิลป์ ซึ่งประกอบด้วย นางสวนีเสรพล ตำแหน่งครู นางสาวพวงแขด่านนอก ตำแหน่งครู นางวนิดาแก่นอิน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล นางสุภาวรรณอัครราช ตำแหน่งครูกศน.ตำบล และนางนงเยาว์ปูเงิน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เพื่อเป็นการยกย่องครูต้นแบบ เชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา โดยมีนายวัชรายวดทอง นายอำเภอเจริญศิลป์ ให้เกียรติมอบ และเป็นประธานในพิธี ณ กอใหญ่หนองทุ่งมน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2568 เวลา 13 นาฬิกา นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ นางสวนีเสรพล ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ และบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมเป็นเกียรติต้อนรับคณะกรรมการ และร่วมจัดนิทรรศการ การศึกษาด้านเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมสนับสนุนเครื่องเสียง การประเมินคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี 2568 คือ นายโสวัฒน์ กุดทองดี ผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งมนหมู่ 10 ตำบลทุ่งแก อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ร่วมกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามรอยพระราชดำริ เรือพระราชทานเวชภา ในพื้นที่อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมร่วมมอบชุดของขวัญจากสภากาชาดไทยให้แก่คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส เด็ก ผู้สูงอายุ โดยมีนายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในกิจกรรมนี้ ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านกุดนาขาม เชิดชูวิทยาสาร อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสาวพวงแขด่านนอก ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมประชุมการจัดงานประเพณี แห่อัญเชิญพระอุปคุต อำเภอเจริญศิลป์ ประจำปี 2568 พิธีแห่อัญเชิญพระอุปคุต เป็นงานประเพณีประจำปีของอำเภอเจริญศิลป์ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ของทุกปี ประกอบพิธีแห่อัญเชิญองค์พระอุปคุตจากหนองทุ่งมนไปประดิษฐานที่แท่นพระ ณ บริเวณลานพระใหญ่ วัดศิริราชวัฒนา โดยมีนายวัชรายอดทอง นายอำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในการประชุม ณ วัดศิริราชวัฒนา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมสสปชต.และเครือข่าย มีส่วนร่วมส่งเสริมการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด คุณภาพ กิจกรรมรองที่ 1 สสปชต.และเครือข่าย รณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณภาพ ณ โรงแรม MJ The Majestic ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2568 ข้าราชการครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการตระหนักรู้ และเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ณ เขตพื้นที่อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสาวพวงแขด่านนอก ตำแหน่งครู ร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ และแผนงานโครงการ ตามโครงการการกำกับติดตามและประเมินผล โดยกอรมน ภายใต้การบริหารการจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของกอรมน จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการและแผนงาน ประเด็นปัญหาระดับอำเภอ โดยมีนายวชิรารอดทอง นายอำเภอเจริญศิลป์เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร การปฏิบัติราชการของผู้บริหารดังนี้ วันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 12/2567 ประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2567 โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้ารับเกียรติบัตร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เป็นหน่วยงานการศึกษาที่ได้คะแนนเฉลี่ย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ อันดับ 1 ระดับจังหวัดสกลนคร ก่อนการประชุม ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 12/2567 ให้เกียรติมอบ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬาสกลอีสานเกม ครั้งที่ 8 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 โดยมีนายชันชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร ประธานกลุ่มสนม เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิตโกศลสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมกิจกรรม สกร.ส่งความสุขให้น้อง ประจำปี พ.ศ. 2568 เพื่อส่งความสุขแบ่งปันสิ่งของ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล โดยมีนายชันชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ณ โรงเรียนหนองคองราชประสงค์ ตำบลกกปลาซิว อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันยาเสพติดแก่นักศึกษา ป้องกันการเผยแพร่ระบาดของสารเสพติดในสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาที่ปลอดจากยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน เหตุทะเลาะ โดยมีนายชันชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานกรรมการ ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดแข่งขันกีฬาสกร.อีสานเกมครั้งที่ 8 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกลุ่มสนม ได้กำหนดการจัดการแข่งขันกีฬาสกร.อีสานเกมครั้งที่ 8 ระหว่างวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และสนามกีฬาจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชันชัยพงษ์กองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร ประธานกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกลุ่มสนม เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิตโกศลสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร และในทุกวันพุธ สกร.ระดับอำเภอเจริญศิลป์ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธง และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ และมีกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี ตามนโยบายสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร